เหยียดตรง มาดูนะคะมาถ่ายใกล้ๆ อันนี้คือกระดูกนะคะกระดูกกลางหลัง เอาเอวนะคะจากเอวจากข้างหลังมันได้เราเรียกว่ากระดูกกลางหลัง จาก เอวลงไปเนี่ยเรียกกระดูกก้นกบค่ะ นะคะ ท่อนหนึ่งครึ่งหนึ่งกระดูกกลางหลังลงไปนี่กระดูกก้นกบ วางนิ้วนะคะ เส้นเอวจะกดสองแนวนี่แนวที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งวางนิ้วชิดกับกระดูกนะคะเป็นลักษณะแนวนอนตามเส้น จุดที่หนึ่ง ห่างออกไปจุดที่สองกล้ามเนื้อ ขึ้น จุดที่สาม ย้อนกลับมาจุดที่สอง ย้อนกลับมาจุดที่หนึ่ง แนวที่หนึ่งไปนะคะไปกลับแล้วต่อไปต่ำลงไปหนึ่งนิ้วค่ะแนวที่สอง หนึ่ง สองถ้าเจอกระดูกเราไม่ต้องไปกดแรงค่ะหรืออาจจะเอานิ้วแค่แตะไว้อย่าไปกดนะคะ สองแนวเสร็จแล้วทวนนะคะ แนวที่หนึ่งจุดที่หนึ่ง สองสามย้อนกลับมาสองหนึ่ง ต่ำลงไปหนึ่งนิ้วแนวที่สองหนึ่งสองสามย้อนกลับ เสร็จแล้วก็คลายนะคะคลาย ต่อไปนะคะ ตรงเนี้ยไปถึงปลายกระดูกก้นกบปลายกระดูกก้นกบเนี่ยบางคนจะแหลมบางคนแบบจะป้านนะคะ ดู นะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นด้านบนนะคะวางนิ้วชิดกับกระดูกก้นกบ อย่างที่ครูบอกนะคะจากเอวลงไปในตรงสะโพกนี่เรียกกระดูกก้นกบแล้วนะ วางนิ้วชิดกระดูกค่ะ จุดห่างหนึ่งนิ้ว ไปให้สุดปลายตอนนี้ใช้นิ้วสัมผัสนะคะเพราะเราไม่สามารถทำหาได้หรือว่าใช่ไหมคะไม่มีนะคะตรงนี้ใช้นิ้วเราทำงานอย่างเดียวค่ะ ไปให้สุดปลายของกระดูกก้นกบ นี่สุดแล้วนะคะสุดแล้วย้อนกลับ อันนี้กดด้านบนอยู่นะคะของข้างกระดูก กระเบนเหน็บหรือว่าข้างกระดูกก้นกบเสร็จแล้วต่ำลงไปหนึ่งนิ้วตอนนี้กระดูกมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะนี่เราจะวางนิ้วใต้กระดูกนะคะ จุดเริ่มเหมือนเดิมนะคะกดไปจนสุดปลายใครที่กดไปแล้วเจอกระดูกเราไม่ต้องลงแรงค่ะแต่ถ้าคนอ้วนหรือว่าเจ้าเนื้อน่ะกดไปมันจะไม่เจอกระดูกมันก็จะเจอแต่เนื้อ ย้อนกลับ กลับเสร็จแล้วคลายค่ะ นะคะกดสะโพกให้ทั่ว ถ้าเรากดคนผอมเนี่ยนิ้วกดลงไปมันก็จะแต่ร่องของกล้ามเนื้อมันก็จะกดง่ายแต่ถ้าบางคนที่ก้นเยอะๆเนี่ยกดไปมันก็จะเจอแต่กล้ามเนื้อก้นนะคะ แล้วก็กดไปทีนี้เสร็จแล้ว จากท่านอนอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะบริเวณนี้ต่อไปเราจะขึ้นเส้นหลังแล้วนะคะ เส้นหลังจากเอวลงมานี่เรียกว่ากระดูกหลังแล้วนะคะวางนิ้วชิด กับร่องของ กระดูกหลัง เราจะไม่ได้กดกระดูกนะคะ จุดห่าง1 นิ้ว ถ่ายใกล้ๆได้เลยนะคะจะได้เห็นการวางมือ ต่อไปเราจะเริ่มขึ้นเส้นแนวบ่าแล้วนะคะยกตัวเราขึ้นมาเปลี่ยนมือเปลี่ยนการวางนิ้ว เปลี่ยนการวางนิ้วนะคะ ถ้าตะแคงซ้ายลักษณะนี้เราก็จะใช้นิ้วโป้งมือซ้าย กดไปแนวบ่า ไปให้ชิดกระดูกนะคะเสร็จแล้วย้อนกลับ แล้วก็เอานิ้วมาตั้งคู่กดกลับไปเหมือนเดิมเส้นที่หนึ่งติดกับกระดูกหลังนะคะเป็นร่องเส้น ย้อนกลับ ต่อไปเส้นที่สองเห็นไหมคะถ้าเอานิ้วมาวัดดูก็คือเส้นที่สองกล้ามเนื้อหลัง กดไล่ขึ้นมา มาถึงข้างกระดูกสะบักหรือว่าร่องสะบักค่ะ กดไปโดยรอบนะคะ กดไปบนรอบสะบัก บนสะบักนะคะเจอร่องเจอแอ่งกดไปค่ะแต่ว่าถ้าเจอกระดูกให้เราเอานิ้วหลบซะ กดไปให้ทั่วโดยรอบ กดบนสะบักและรอบสะบัก เสร็จแล้วย้อนกลับ ใช้อุ้งมือค่ะวางอุ้งมือให้อยู่ระดับของกล้ามเนื้อคือเส้นที่สองอย่าวางมือโดนกระดูกหลังนะคะวางแค่นี้มือเดียวค่ะนอกจากว่าเจอคนแบบเนื้อใหญ่ตัวอ้วนเงี้ยเราวางสองมือได้เพราะมือหนึ่งเราจะคลายเขาจะไม่รู้สึกนะคะ ถ้าคนตัวผอมเนี่ยเราก็ใช้มือเดียวคลาย อันนี้ก่อนนะคะก่อนที่จะขึ้นเส้นคอให้ตามแนวนี้ไปก่อนแล้วค่อยขึ้นไป คลาย ต่อไปนะคะเส้นคอ โทษค่ะนะคะกดฐานศีรษะนะคะ มือซ้ายแตะบ่าไว้นะคะ กดที่กะโหลกศีรษะนะคะจากด้านล่างขึ้นมา น้ำหนักอยู่ที่นิ้วโป้ง จุดห่าง1 นิ้ว ถอยหลังขึ้นมาเรื่อยๆ 1ย้อนกลับค่ะ ย้อนกลับมานะคะ2 รอบครึ่งครึ่งหนึ่งก็จะมาอยู่ตรงกลางนะคะตรงกลางตรงนี้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ปลายนิ้วโป้งประมาณ 50% นะคะกดและเขี่ยเส้นก่อนจะย้ายจุด มาถึงฐานคอ ก็ย้อนกลับ ต่อไปนะคะเส้นที่สองเส้นที่สอง น้ำหนัก 50% เขี่ยเส้น มาถึงฐานบ่า ย้อนกลับ นะคะย้อนกลับเสร็จแล้วคลาย กล้ามเนื้อคอไม่ต้องกดแรงนะคะกดแรงอันตราย กดหลังใบหูนะคะ ระวังถ้าไว้เล็บนะคะนิ้วเราจะต้องออกห่างนะคะอย่าชิดใบหู เสร็จแล้วย้อนกลับ คลาย เวลาคลายให้วางนิ้วลักษณะนี้อย่าวางนิ้วอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเล็บไปบาดหูเขา2 ครั้ง ต่อไปกดหน้าหู น้ำหนักไม่ต้องแรงนะคะแค่ 50% คลาย กดใบหู ปากรูหู ฝ่ามือปิดหูนะคะอย่าห่อมือนะคะแบมือไว้ค่อยๆกดนิ่งลงไป หมุนคลึงเบาๆค่ะเดินหน้า3กลับ3กดลงกระดกฝ่ามือแล้วก็ยุ่มศีรษะ มือหนึ่งจับไหล่ กดยืดนะคะ1 2 3ค่ะกดเส้นแขนนะคะเส้นหลังแขนมีเส้นเดียว มาถึงข้อศอกให้เราเอา8นิ้วรองศอกไว้นะคะ พยุงไว้ กดมาถึงข้อมือ ย้อนกลับ ปลาย นิ้วชี้ขึ้นลักษณะนี้นะคะ มือหนึ่งกุมศอกมือหนึ่งกุมสะโพกค่ะผลักยืด หนึ่งอย่ากดลงอย่ากดหน้าลงกับหมอนนะคะให้ผลักลักษณะผลักยกขึ้น2 3เสร็จแล้วเปลี่ยนมือนะคะมือขวากุมศอกมือซ้ายกดเส้นท้องแขน กดในรักแร้ เสร็จแล้วย้อนกลับ เส้นที่สอง ขยับไปนะคะแอ่งรักแร้ย้อนกลับ ปลายเปลี่ยนมือนะคะเส้นหลังแขน กดรอบสะบัก เสร็จแล้วย้อนกลับ บีบให้เต็มมือ ขยับมือหนึ่งนะคะนิ้วโป้งอยู่ที่แอ่งรักแร้แขนชิดแนบลำตัวมือหนึ่งกุมสะโพก ผลักยืดค่ะ1 2 3และบิดไหล่เข้าหาตัวผู้นวดค่ะ1 ครั้ง อุ้ยตายแล้วไม่ใช่ จบที่บิดโอเคไม่ได้ข้ามขั้นตอนอ่ะต่อไปท่าฤาษีเหาะค่ะ <laughs> ดูนะคะ ขาอยู่ลักษณะนี้ตอนท่าเดิมนี่ดูนะคะ ให้เอาเข่านะคะวางไว้ที่กล้ามเนื้อเอวอย่าให้โดนกระดูกขาไม่ต้องยกสูงอย่างนี้ให้อยู่ลักษณะนี้นะคะดึงเข่าเข้ามาหาตัวเราหนึ่ง เลื่อนเข่าไปที่สะโพกสองใต้ก้นย้อยสามย้อนมาสะโพกสอง ย้อนมาเอวหนึ่งนะคะและมือที่จับไหล่เขี่ยเส้นหน้าขา ไปกลับดูกำปั้นทุบแล้ววางแต่ถ้าลูกค้าจับดันเข้ามา แล้วก็เดินด้วยเข่าอย่างนี้ถ้าลูกค้าตัวใหญ่ กำลังเราไม่พอให้เราจับอย่างนี้นะคะแล้วก็เขี่ยแล้วก็ทุบเหมือนเดิม เข่าเราไปวางที่ใต้ก้นย้อย ตวัดนิ้วให้ครบค่ะ เสร็จแล้วดึงข้อมือกุมครั้งที่หนึ่ง เลื่อนเข่ามาที่สะโพกครั้งที่สอง ต่อไปนะคะยืน ฝ่าเท้าชิดเอว นี่นะคะ ดึงแค่นี้พออันนี้เป็นท่าจบสำหรับท่านอนตะแคง